อ๋อมันถึงหอม
ใช่จ้ะ เออเสียง เสียงมา
อะ
หนาวไหมคะ
น้ำอันไหน
พี่ขายนานหรือยังคะเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ลูกด้านเนาะ ขนมกลม ชาววัง เฮ้ย หนาว
ไหน อะไร
ว่าสามกิ่ง ไอ้สามต้นสี่ต้น
ค่ะ
จวบจวบจวบ ไอ้เนี่ย ดาเด็กว่าโอ้ ฉันไม่ได้เอาเด็กมาแยะ
อายุเท่าไหร่
แดดไล่กันนะ
อ่าสี่สิบค่ะ
เอ็งเอ็งเปิด
หงาย หงายยัง
จะตักไอ้เหล็กเลย
เดี๋ยวนะครับ
สามตัวนี่สี่ตัว
อ๋อ
อ๋อ ก็เย็บผ้านะคะ
อืม เพราะอะไรฮะทำไมถึงมา
พอโควิดรอบสามเนี่ยล่าสุดเนี่ยค่อนข้างหนักแบบไม่มีงานทำเลยเสื้อผ้าไม่มีมาเลยอย่างเงี้ย
อืม
คือรถไม่วิ่งอ่ะคือต้องหยุดชะงัก ทำมาหากินลำบากก็เลยต้องแบบ พลิกผันหาแบบ อะไรทำ
อืม
เออเหมือน เราเคยขายขนมครกนะเราลองทำดีกว่าไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม ทีนี้เอ่อช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยถือว่าเราขายได้บ้างไหมฮะ
อืม ช่วงหน้าหนาวอะค่ะก็ขายดีอยู่นะแต่มันจะมีแบบมีเงียบมั่งนิดหน่อยเป็นบางวันประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ สูตรเด็ดของเราเลยเนี่ยลูกค้าติดใจในไส้อะไรครับพี่
อ๋อถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะส่วนมากจะเป็นพวกข้าวโพด
อืม
อืมถ้าพวกมีอายุหน่อยน่าจะเป็นผักต้นหอมอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวก วัยรุ่นทั่วไปที่เขาเนี่ยเขาจะชอบข้าวโพดพวกมันม่วงเนี่ยพวกเผือกอะ
ครับ
ที่ที่ขายดีสุด
ครับทีนี้ร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่ถ้าลูกค้าสนใจเขาอยากมาซื้อเนี่ย
อ๋อตรง อยู่ระหว่างไอ้ หมู่ยี่สิบสองกับหมู่หกเนี่ยค่ะสี่แยก ตรงเนี้ยปากทางจะมีขนมครกอยู่อีกเจ้าหนึ่งของพี่
อ๋อครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าขนมครกที่อะไรเอ่ยชื่อชื่อร้าน
อ่าขนมครกชาววังค่ะ
อ๋อ